โอ้ยทนไม่ไหวแล้วนะ โอ้ยพี่เสือเมื่อไหร่จะหยุดเบิ้ลสักทีเสียงดังมากหนวกหูมาก
พี่เบิ้ลรถพี่แล้วไม่เกี่ยวอะไรน้องตา
มันหนวกหูเสียงดังจะนอนก็ไม่ได้นอนจะดูละครก็ไม่ได้อะ
จะดูละครก็ดูไปสิใครไปห้ามน้องตาล่ะ
ก็พี่เสือเบิ้ลรถเสียงดังตะหนวกหูปวดหัวมากเลยอะวันหยุดจะนอนพักผ่อนก็ไม่ได้
พี่จะเบิ้ลใครจะทำไม
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะแต่บอกให้หยุด
นี่มันบ้านพี่รถก็รถของพี่มันเกี่ยวอะไรกับน้องตา
แบบนี้เดี๋ยวตาจะไปแจ้งความว่าพี่เสือทำเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้าน
พี่ไม่ผิด
พี่อะผิด
ไม่ผิด
แบบนี้ผิดนะครับพี่เสือ ถ้าทำเสียงดังนานๆที ก็แค่บอกกล่าว ขออนุญาตแจ้งเพื่อนบ้านตามมารยาท แต่ถ้าเบิ้ลรถเสียงดังบ่อยๆ สม่ำเสมอ หรือมีปาร์ตี้แล้วทำเสียงดังบ่อยๆ ไม่เกรงใจเพื่อนบ้าน ผู้ใดส่งเสียง หรือทำให้เกิดเสียง หรือกระทำอื้ออึง โดยไม่มีเหตุอันควร จนทำให้ประชาชนตกใจหรือเดือดร้อน ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ
กับพี่ชอบเบิ้ลน่ะ
แต่ถ้ามีการข่มเหงรังแกก็ปรับไม่เกิน 5,000 บาทครับ
ถ้านานๆทีก็พอเข้าใจนะพี่แต่นี่บ่อยเกินมันไม่ไหว
กับพี่ชอบเบิ้ลน่ะ
กฎหมายใกล้ตัว รู้ไว้อุ่นใจ
แชร์ไปได้ประโยชน์นะคะ
Yeah!